ไหนอีกข้างหนึ่งอะลูก
อยู่นี่ก็รถ
เออ อยู่นี่ก็รถ เอาไป ไป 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 เอาแปะหน่อย แปะหน่อย ไปเอามาให้น้องหน่อยลูก มีกี่อัน มาให้น้องหน่อย อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่เองเหรอ มา ยายใส่ให้นะคะ ไง อ่ะ ใส่ข้างหนึ่ง ใส่ข้างหนึ่ง เอาข้างนี้จ้ะลูก เอาข้างนี้ใส่ ข้างนี้ ข้างนี้นะ ปึ๊บ โอเค แปะหน่อย แปะหน่อย แปะ เออ แท็กทีมหน่อย ไปไหนกัน พลาดอะ <laughs> เอา หอบทรายเหรอ เอา หอบทรายอยู่ เอา ฮึด หนึ่ง สอง แปะ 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 <laughs> เบรกหน่อยนะ เอาไปใส่ตรงนู้นเลย ไม่ต้องมาใส่ยาย โอเค แปะหน่อย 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 แปะ เออ เอาแปะหน่อย แปะ เออ เอาแปะหน่อย แปะ จ้า แปะได้ค่ะ แปะ โอ้ เก่งมากลูก ไป เอาแปะอีกแล้วเหรอ เอาแปะ นี่แน่ กินข้าวแล้วจ้าพี่น้อง กินข้าวกับอันหนึ่งปลา ไข่ปลา หนึ่งกินข้าวแล้วก็กินหมากมังคุดละ หมากมังคุดก็กินพุ้นนะ พุ้นนะ กินเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็มันย้ายเหรอวะ โอ้โห ได้เยอะนะตัวเอง อ๋อ แปะหน่อยเหรอ มา มาค่ะ จริงไหม จริงไหม เออ แปะหน่อย ฮับ แปะหน่อย สนุกไหมคะ สนุก อากาศดีมาก เย็นลมไว้ไว้ไว้ พุ้นอะ เบิ่งลมพัดใบไม้พุ้นอะ เย็นหน้าบ้านยามมื้อเช้า นั่งเล่นก่อน ลมวอยวอย ใจของคิดฮอดผู้บ่าว เบิ่งลำโขงคดโค้งไหลลงยาวๆ ย้านคือหัวใจผู้บ่าว ก็ฮักสาวลาว ไปแย่งสาวไทย งานไหว้พระธาตุพนม อ้ายพาเดินชน จะสาวลาวอิ่มใจ จากมื้อนั้นละคือฮอดบ่ไหว ย้านเด้ย้านใจอ้ายสิลืมสาวลาว เปลี่ยนซ้ายเหรอ มาหันมันขี่รถ แปะเหรอคะ แปะหน่อย อะแปะหน่อย อะแปะหน่อยอะแปะหน่อยอะแปะหน่อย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 
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงเหรอถึงเหรอถึงเหรอ
ไป
bye bye คนนี้มาอะไรมาอะไรนะคะมาอะไรแปะหน่อยเอาแปะหน่อยเอาจ้า
ไม่ถึงเลยไม่
อะ
ไม่ถึง
โอเค
ไม่ถึงเลยไม่ถึง
เอาแล้วเราบอก
ไม่ถึงอาจารย์
ใส่หัวหอมบ่
ไม่
หอมแดงใส่บ่
ไม่ยากไม่
โอ้โห
ไม่ยาก
แกงผักขี้เหล็กนี่ทุบหัวหอมแดงทุบทุบทุบแล้ว ก็แกงให้เละเลยนะหัวหอมให้เละเลยแล้วให้สุกให้แบบ แล้วค่อยเอาไป หัวหอมแดงใส่ ใครมาเหรอลูก ใครมา โอ้พี่มา
พี่
พี่อะไรมาน่ะ
พี่มาเยพี่
โอ้พี่มาเร็วพี่มาเร็วไปรับหน่อยไปรับยายน้อยไป รับยายน้อยหน่อยนะรับยายน้อยนะคะ เออไปแล้วไปแล้วรับยายน้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณดาวค่ะหนึ่งดวง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังอ่ะลูก <laughs> สวัสดีค่ะ ไม่สวัสดีค่ะสวัสดียังลูกสวัสดีสวัสดีน้อยเร็วเร็วเร็วเอาสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่คนจะเต่าเนี่ย
เอาไล่จะเสากันเหมือนไล่สดแม่น อันนี้ไล่สดค่ะคุณยาย ยายแตนดูทุกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
มาเล่นไหมพี่มาเล่นไหมมาเล่นกับน้องเพชร
พี่มาเล่นด้วยกับน้องเพชรเหรอวันนี้พี่มาเล่นกับน้องเพชรเหรอวันนี้
มาพลอย
มามามา
เออมาพลอยรู้จักไง
ไทยเร็ว
เอามาเล่นชายแล้วนะเขาเรียก
พลอยคนนะคุณพูดจากไอพี่ไอ
มาเล่นมาเล่นเอาชื่ออย่าง
พลอย
เอาเต
อืม
ให้เขาเรียกชื่อตัวเอง
อันนี้ก็พลอยพี่พลอยนะนี่
ไปเล่นไปเอาผ้าพี่แหม ผ้าพี่ไปผ้าไปเก็บ
เอาพี่ลูกพามาพี่เร็วเอาผ้ามาให้ยายเร็วเออพาพี่พลอย นั่นก็พี่พลอยนะ
มีเพื่อนเล่นแล้ววันนี้ มีเพื่อนเล่นแล้ววันนี้
เออพี่เปลี่ยนหรือแล้ว
วันเล่นซ้ายเพราะว่าบ้านนี่อาบน้ำ ให้เล่นอย่างนี้ตอนเช้า กินข้าวกับหนึ่งปลา ให้ปลาแล้ววันนี้ก็ ทำไมได้กินนมนี่ตั้งมือเช้านี่ คือให้พาเล่นยุงสิก่อน ขันอยู่ในแต่ในห้องหลายกินแต่นม
ไอ้มาเห็นหน่อยที่แล้ว
เออใส่มือด้วย ใส่มือด้วย ใส่มือด้วย พี่มาเร็ว เออเนอะวักนี่นั่นวักไอายเออเดินวักทั้งสองเลยนั่น นั่น จับมือน้องเพชรน้องพลอยด้วยนะ
จับมือน้อง
ถ้าเวลา เออ จับสองคนนั่นแหละน้องแฝด เออ นั่งลง <laughs> เออ
พี่หลาว่าเอาเก้าอี้ไปนั่งให้ลูก แรงตัวอื่น อ่านกัน
ไปอยู่ย้ายอยู่ใส่ก่อนอยู่บ้านไหนอยู่เพื่อกันวัน
ยายน้องเป็นน้องบอยทั้งยาย ทุกวันเราโอ้ยเราน้องมันว่างเขาบ่ไปเอาเดี๋ยวป่ะ น้องน่ารักวะ นั่นก็อยากบอกว่าน้องน่ารัก
ผู้เศร้าหลังถือกันนั่น ปูนเพิ่นรอดอันอู้ย้าย หลังไปถือโอ้ยเจ็บเป็นผู้นั้นแล่นไปหายามาท้ายกัน <laughs> ยาเพิ่นโทรมาพอดีอยู่เช้านี่ ยาก็เมื่อวานไปซื้อได้อีหลอกหลาย เพิ่นได้เอาเมียหลายเติบอยู่ไปให้ยายหนูหลอกไว้อยู่พุ่น
ตลาดตังลูก
บ่นี่ ตลาดคนเดินวัน นกตัวใหญ่
นกยังลูก นกยังไงนาง